แต่เดี๋ยวเราเรียกน้องเด็กเสิร์ฟมาแนะนำเมนูไหมน้อง
เรียกน้องเด็กเสิร์ฟมาสั่งนะ
ครับพี่
สั่งอาหาร แนะนำแนะนำแนะนำเมนูหน่อย ถ้าพวกไม่ทานเนื้อ
ไม่ทานเนื้อก็ต้องทานพวกเครื่องใน
เนื้อรวมถึงไม่แดกเนื้อพี่
ตำนะฮะ
กูเคิร์มมากเลยตอนเนี้ย ดีละกู
ก็ เดี๋ยวเอาตำแตงก็อร่อยนะพี่
อืม หอยโข่งนาลวกจิ้ม
ก็
อืม
อดอยากมาจากไหนครับสั่งซะขนาดนี้สั่งขนาดนี้สั่งไปทำไมล่ะคุณ
แดกครับ สวัสดีครับผมเรายังอยู่กันในครัวสะแตกแดกตับอันนี้คือหลังจากที่เราลงน้ำไปแล้วหิว
หิวมาก
เดี๋ยวเราเลี้ยงปลอบใจ
อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
วันนี้ไม่แกล้งด้วย
จริงวะ
ให้สั่งเองเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้เป็นเมนูก็จะมีหลายอย่างแต่ว่าแป้งไม่กินเนื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องของซอยจุเนื้อวัวพวกอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แต่ถ้าไม่กินเนื้อวัวก็จะมีเป็นพวกส้มตำหมกแซลมอนพวกอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเราเรียกน้องเด็กเสิร์ฟมาแนะนำเมนูไหมน้อง
เรียกน้องเด็กเสิร์ฟมาสั่งนะ
ครับพี่
สั่งอาหาร แนะนำแนะนำแนะนำเมนูหน่อย
ขอเมนูเหรอครับทาน
ถ้าพวกไม่ทานเนื้อ
ไม่ทานเนื้อก็ต้องทานพวกเครื่องใน
เนื้อรวมถึงไม่แดกเนื้อพี่
อ๋อ
ไม่แดกเนื้อ
นึกว่าไม่กินแต่เนื้อแต่เครื่องในก็กินอยู่
ทำไมหนูรู้สึกเหมือนอะไรมีพลังงานอะไรสักอย่างอยู่
นี่
เพิ่งมาทำงาน
เมื่อทำงานครับยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
อ่านหนังสือออกไหมครับ
ไม่ค่อย
พอพอได้พอได้
พอได้มีอ่านอ่านเลยนี่เอาอ่านดูอะไรครับตำกระด้งทะเลรวมเนี่ยมันจะมีเรียง
กว่าจะอ่านหมดน่าจะจบพรุ่งนี้
เมนู
ขอแบบแนะนำ
แนะนำนะ
เด็ดๆผมเรานี้กินไม่เยอะนะผมขอแนะนำสักประมาณสิบเมนู
ไม่เยอะ
สิบเมนูเอาที่ไม่ใช่ใช่เนื้อนะ
ใช่ ไม่ใช่เนื้อเอาแบบอร่อยอร่อยเลยส้มตรงส้มตำได้หมดเลย
ตำก่อน ตำนะฮะ
กูเคิร์มมากเลยตอนเนี้ย
ตำแซลมอน
อ่าลองดูครับตำแซลมอน
แซลมอนที่นี่มาจาก
นอร์เวย์ครับ
นอร์เวย์
ครับขอเขาเปลี่ยนทางแล้วก็ อ่านไม่ชัด
ฝันดีละกู
ก็ เดี๋ยวเอาตำแตงก็อร่อยนะพี่ตำ
เฮียอะไรอยู่ข้างหลังอะ
ฮะ
ตำแตงไข่นกกระทา
ทำไม เมื่อกี้มึงฟินเหรอ
ฟินหนูฟิน
ทำไมกูไม่ฟินเลยวะตำแตงไข่นกกระทา
ไหลบัวกุ้งสด
หอมไหมหอมปะ
ฮะ คาวๆอย่างเงี้ยไม่รู้ อาจจะมีแบบกลิ่นกลิ่นพวกเครื่องปลาลงปลาร้า
หนูว่าดีกินดี
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำเล้งไหมเล้งไหมแป้งบอกอยากกินเล้งป่ะ
ได้เล้ง
กินหอยบำรุงหอย
ได้ค่ะหอย
ทำหอยกินหอยบำรุงหอย
หอยโข่งนาลวกจิ้ม
แล้วก็
อืมอ่านี่คือที่แบบแนะนำแนะนำนะเฮ้ยทำไมคุณลืมอันนี้อ่ะ
อันนี้ ก็ห่อหมกห่อหมกท้องปลา
ห่อหมกท้องปลาเออ
โอ้โห นี่ก็ห่อหมกอยู่บน
ใช่ใช่ห่อหมกฮวก
ห่อหมกห่อหมกไทยทอย
กลิ่นดีเนาะ
อืมอันนี้เดี๋ยวที่เหลือเราเลือกเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดละ
คะ
ขอโทษด้วยนะผมขอโทษ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้โหวตโหวต
โหวตอะไร
สวนดุสิตเป็นเครื่องดนตรีครับ
น้องครับเอ็มพวงมาลัยให้พี่หน่อยค่ะ
ตัวอะไรอยู่ในรถครับ
โอ้ย
ใช่ขับรถอยู่
อืม แดกแม่งให้หมดอ่ะอันนี้ไม่ใช่เนื้อแล้วมึงจะกินอะไรอ่ะที่แปลกๆของคาแบงใช่ไหม
ครับผม
ให้บอลเลือกแล้วบอลมึงจดใส่มา เท่านี้เนาะ
อืม
ครับพี่
เครื่องเต็มเลย
นานไหมอาหารนานไหม
พี่กินกันกี่คนเนี่ย
สองคนไง
กินสองคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้โห ผมไม่เชื่อว่าคุณจะกินกินได้ถ้ากินหมดเดี๋ยวกินฟรีอ่ะ
ถ้ากินไม่หมดแสดงว่าไม่อร่อย
เฮ้ย มันเยอะที่แต่แสดงว่ามันเยอะถ้ากินไม่หมดชมครับดูอดอยากมาจากไหนครับสั่งซะขนาดนี้สองคน
ไม่วันนี้อุดหนุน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 ถ้าแบบร้านไหนเวลาเราไปอ่ะแล้วเขาให้แบบเราฟรีอะไรเงี้ยมัน
อ๋ อ
อืม
รีวิวไม่ได้แบบสะใจไง
ไม่ได้
อันนี้คือจัดยับเลยนะ
อ๋อ
จัดยับเลยไม่อร่อยก็พูดเลย
ด่า ด่าลงเทปเลยนะ
สั่งขนาดนี้สั่งไปทำไมล่ะคุณ
แดกครับ อาหารมาแล้วแต่ว่า
อาหารมาแล้วแต่ก็ว่ายังไม่ครบเลย
ยังไม่ ยังไม่ครบยังไม่ครบแต่ต้องบอกกันนะว่ามันมีเนื้อกับไม่เนื้อดูเป็นใช่ไหม
ค่ะดูเป็นค่ะ
มันต้องพูดขาดเลยวะ
เป็นคนพูดเพราะอ่ะ
แดกเลยแล้วกันช่วงนี้ต้องมีช้อนกลางไว้นี่ไหมเรามีการตรวจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะตำแซลมอน
ทำแซลมอนทำแซลมอน
น่ากินมากชิมตำแซลมอนหน่อยดีกว่า
เนื้อน่องลายลวก
อืม ปลาร้าดีมากปลาร้าอร่อยมาก
เราแนะนำตัวที่มันเป็นเนื้อก่อนนะแนะนำเสร็จจะได้เอาออกเพราะว่ายังมีอีก
ใช่
สองชีวิตที่เราแดกเนื้ออยู่หน้านี้เป็นก้อยก้อยดิบแล้วก็อันนี้จะเป็นปากหนามบัวตัวนี้
หลายชีวิต
นะเดี๋ยวส่งไปให้คาแบงอ่ะบอลอันนี้เป็นอ่อมน้องวัว
อ่อมน้องวัวอ่อมน้องวัวคืออะไร
ก็ ก็คือหมดลูกเป็นอาหารแปลกไอบอลอยากแดกเนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลาย
อ่าก็โอเคอยู่ไอ้น้ำจิ้มเนี่ยมันจะออกแบบไม่เปรี้ยวนะออกแนวเหมือนขมๆด้วยแต่ว่าเรายังขาดไอ้ตัวท้องแซลมอนกับตัวห่อหมกแซลมอน
ท้องแซลมอนหมกแซลมอน
อ่าหมูคุกรุ่นเอาเลยอันนี้เป็นตำไข่นกกระทาเขาจะไม่ใช้เป็นมะละกออย่างงี้เนาะเป็นแบบว่าแตงกวาอย่างงี้ป่ะ
แตงกวาหนูชอบปลาร้าเขามาก
หมูคุกรุ่นทำไมไม่เป็นคุกรุ่นวะ อืมอร่อย
เป็นไง อร่อยมากเมื่อกี้กินแล้ว
อันนี้ดีอันนี้ดี อืม
นั่นน่ะไหล
อ๋อนี่คือไหลไหลบัวหากินยากอันนี้เป็นเมนูแนะนำนะทุกจานมีปลาร้าแต่ปลาร้าที่นี่คือดี
อืมใช่ เป็นไง ปลาร้าอร่อยมาก
ท้องแซลมอน น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ด น่าจะออกหวานหวานซีฟู้ดอันนี้
ไม่มีรสเหี้ยอะไรเลย
อ้าว กินด้านไปแล้วมั้ง
คือกัดปุ๊บนี่น้ำแตกแล้วไม่ใช่น้ำด้วยเป็น
ไขมัน
ไขมันอันนี้ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
มันมีแบบเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องแกงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยป่ะอร่อยนะ
เครื่องแกงเหรอ
ไม่กินหอยเลย หลักการง่ายๆเลยถ้าอะไรกินแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อย
เราจะเก็บเอาไว้
มันจะอยู่ในโต๊ะนี้แต่ถ้าไหนที่แบบที่แบบไม่ถูกปากดีกว่าเราจะส่ง
ใช่ ส่งต่อ
อ่ะบอลลองชิมดู
เหลืออีกเมนูเดียว
สั่งสิบสี่เมนูมาแล้วสิบสามขาดอีกหนึ่งกูจะ complain เฮ้ยนี่ยังไม่ได้ชิมเลยอันนี้ชิมแล้วใช่ไหมเป็นไง
ชิมแล้วอร่อย แต่ไม่ถูกปากปะ
อ๋ออร่อยแต่ไม่ถูกปากนะใช้คำนี้นะไก่ใต้น้ำ
โยนไป
ใช่ไก่ใต้น้ำ
อ่อมหมู
อ่อมหมูเมื่อกี้เขาถามอยู่ว่าเราจะพูดอะไรข้างในนี้ดีหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้มีเรื่องพูดละช่องเรานี่เป็นช่องออกกำลังกายอันดับหนึ่ง
ใครบอกวะ ตั้งสถาปนาตัวเองเหรอ
ตั้งเอง
โอเค
ก็ไม่มีใครมาย้อนแย้งอะไรกูก็เป็นก็ได้
เออเออ
หลายคนน่ะกินอาหารที่มันมีรสจัดอาหารที่แบบเค็มโซเดียมเยอะๆอีกวันหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกว่าเหมือนแบบตัวเราตัวบวมขึ้น
อืม ตัวบวม อืม
น้ำหนักขึ้นเยอะอะไรอย่างนี้
อืม
ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วอันนั้นไม่ใช่แบบน้ำหนักที่แท้จริงนะ
อืม
มันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนพอเวลาเรากินเกลือหรือกินเค็มเข้าไปในร่างกายอ่ะร่างกายเราก็ต้องกินน้ำเข้าไปเยอะๆ
อืม
แต่ว่ามันจะยังไม่ขับออกมันจะใช้เวลาในการขับออกเพราะฉะนั้นอีกวันหนึ่งทำให้เราน้ำหนักแบบเยอะได้
เหลือหมกแซลมอนอีกที่นะคะ
ใช่ถ้าไม่มาไม่มาผมไม่จ่ายตังค์นะ
วิ่งหนีออกจากร้านยำสามสหาย
ยำสามสหายจะมีหอยนางรมแซลมอนแล้วก็มีกุ้งนะครับผมอันนี้
โอเค มาเข้าสาระต่อ
อ่ะหลายคนจะบอกเฮ้ยเวลากินอาหารรสจัดอีกวันหนึ่งชั่งอ่ะน้ำหนักตัวแม่งดีดขึ้นเยอะๆเลยอะไรอย่างนี้
อืม
อ้วนแน่ๆเลยไม่อ้วนนะปกติผมบอกเป็นทริคร่างกายไม่สามารถเก็บไขมันได้เกินวันหนึ่งนะร้อยกรัมอะไรเงี้ยไม่น่าเกิน
อืม ค่ะ โอ้เอาจริงเหรอ
ใช่น้ำหนักแบบดีดเยอะๆเป็นกิโลหลายๆกิโลอะไรเงี้ยแสดงว่าเป็นน้ำหนักของน้ำ
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นกินพวกเนี้ยไม่ได้ทำให้อ้วน
ค่ะ
มื้อเดียวแต่ถ้ากินเยอะๆหลายๆมื้ออะไรอย่างงี้อาจจะอ้วนได้
อืม ต้องบอกก่อนว่ามือเดียวเนาะ
แซลมอนวันนี้ขาดตลาด
ขาดตลาด
ใช่ครับวันนี้ไม่มี
อ๋อ วันนี้ไม่มี
ไม่มีอ้าวงี้แล้วก็ไม่ต้องจ่ายดิยังไม่มีวันนี้ก็วันนี้กินฟรี
วิ่งดิเฮียรออะไร
อันนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างแต่ถูกปากก็เกือบทุกอย่างแต่ว่าอันนี้ที่ชอบมากๆเลยก็คือปลาร้า
หนูนะ อืม อืม
ปลาร้าของร้านเขานี่ดีนะทุกจานจะมีปลาร้าอย่างนี้ตำแซลมอน
ใช่
ตำไข่นกกระทาแล้วก็ตำกุ้งอยากรู้ไงว่าแบบว่ากินปลาร้าอย่างเงี้ยเยอะแล้วแบบ
อืม
เหม็นไหม
ไม่เหม็นหรอก จะเหม็นได้ไง
หรอเอาก็เหมือนแบบสมมติคนอินเดีย
ถ้าตามความคิดหนูนะ ก็อาจจะแบบต้องกินแบบต้องกินเยอะมาก แล้วก็ไม่ดูแลสุขภาพด้วยหรือเปล่า เพราะว่าหนูก็เป็นคนกินส้มตำปูปลาร้าก็ไม่มีกลิ่นนะ เพราะว่าทุกคนก็ confirm อยู่ว่าหอมหอม
confirm ว่า หอมกินสตอปุ๊บเวลาฉี่ออกมามันจะมีกลิ่นสตอ
มีมีกลิ่นใช่
อ้าวแล้วทำไมนั้นถึงไม่กินอืม
มันก็อาจจะย่อยไงเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาเลยไง
อ้าวแล้วทำไมปลาร้าถึงไม่มีกลิ่น
ปลาร้าบางอันมันก็ไม่มีกลิ่นนะเวลาเรากินอะใช่ปะ
กูไม่รู้มึงถามมึงนี่ไง
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยใครรู้มาบอกเราหน่อยแล้วกัน อันนี้ไม่รู้จริง
ครัวสะแตกแดกตับเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งปิดสองทุ่ม
ๆปิดสองทุ่ม
เมนูเด่นๆของเขาก็จะเป็นพวกส้มตำอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบแบบจุก็จะมีด้วยแต่ว่าเผอิญว่าวันนี้แป้งไม่ทานเนื้อ
ใช่ค่ะ
สนใจก็ไปดูที่เพจเขาได้นะจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
อืมก็ประมาณนี้นะครับผมฝากติดตามเจ๊แป้ง
แต่ที่
ที่
Facebook นะคะกับ IG ค่ะ
อืม ก็ฝากทุกเทปนะแล้วแม่งก็ถามทุกเทปเลย
ใช่ใช่ แม่งดูไม่จบไอ้สัส
นั่งดูมั้ย อันนี้ประมาณนี้นะผมไว้เจอกันเทปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย